สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้วอมก็จะมาแต่งลุคของพี่ Gybzy ใน MV อย่ามโน ซึ่งเป็นเพลงที่กำลังมาแรงมากๆอยู่ในตอนนี้นั่นเองนะคะ ลุคนี้เป็นลุคที่ออกแนว sexy มากๆค่ะ ซึ่งเหมาะที่จะแต่งไปงานปาร์ตี้หรือว่าออกไป night out กับเพื่อนๆค่ะ ก็ถ้าอยากรู้ว่าวอมแต่งลุคนี้ยังไงก็ไปดู howto กันเลยนะคะ
วอมขอเริ่มจากการแต่งตาเลยแล้วกันนะคะ อย่างแรกเลยวอมก็จะใช้ Eye Primer เพื่อที่จะทำให้ Eye Shadow อยู่ติดทนนานมากขึ้นค่ะ จากนั้นวอมก็จะใช้ Maybelline Color Tattoo ในสี Bad to the Bronze นะคะ เพื่อที่จะสร้างรองพื้นสี bronze ให้กับ Smokey Eye ของเราค่ะ วอมก็จะทาให้ทั่วเปลือกตาเลยนะคะ อายแชโดว์สีแรกที่วอมจะใช้เนี่ยก็คือเป็นสี bronze ค่ะ แต่ว่ามีโทนอมชมพูอยู่เล็กน้อยค่ะ วอมก็จะทาให้ทั่วเปลือกตาในบริเวณที่วอมลงรองพื้น bronze ไว้นะคะ สีต่อมาที่วอมจะใช้ก็คือเป็นอยู่ในโทนสี bronze เหมือนกันค่ะ แต่ว่าเป็นสี bronze ที่เข้มกว่าค่ะ วอมก็จะลงตรงขอบนอกตรง outer V ของตานะคะ แล้ววอมก็จะพยายาม blend เข้าไปในบริเวณตรงกลางเปลือกตาค่ะ จากนั้นเราก็จะมาเริ่มกรีดตากันเลยนะคะ สำหรับลุคนี้วอมจะกรีดตาตามรูปตาของวอมเลยค่ะ จากนั้นวอมก็จะใช้อายไลเนอร์จาก IN two IT นะคะ เพื่อที่จะเขียนขอบตาล่างค่ะ โดยที่วอมจะเน้นครึ่งขอบนอกของตาค่ะ แล้ววอมก็จะค่อยเขียนบริเวณตรงขอบน้ำตาค่ะ เพื่อที่จะทำให้อายไลเนอร์ดู soft มากขึ้น วอมก็จะใช้แปรงที่เป็นฟองน้ำนะคะ เพื่อที่จะ blend ให้เข้ากันค่ะ จากนั้นวอมก็จะใช้แปรงหัวตัดกับอายแชโดว์ที่วอมใช้ก่อนหน้านี้นะคะ ที่เป็นโทนสีชมพู วอมก็จะเอามาเซตอายแชโดว์ที่เพิ่ง blend ไปเมื่อกี้ค่ะ อายแชโดว์สีสุดท้ายที่วอมจะใช้ก็คืออายแชโดว์สีมุกนะคะ วอมก็จะเอามาไฮไลท์ตรงบริเวณมุมข้างในของตาค่ะ จากนั้นเราก็จะมาดัดขนตาแล้วก็ปัดมาสคาร่านะคะ สำหรับลุคนี้วอมก็จะใช้ขนตาปลอมที่ค่อนข้างหนาแล้วก็ยาวหน่อยนะคะ เพื่อที่จะทำให้ smokey eye แล้วก็ตาของเราดูเด่นชัดมากขึ้นค่ะ สำหรับลุคนี้วอมก็จะใช้บลัชสีพีชนะคะ และวอมก็จะเน้นปัดบริเวณข้างแก้มค่ะ การปัดบลัชบริเวณข้างแก้มเนี่ยจะทำให้หน้าดูเรียวเล็กลงมากกว่าปัดแก้มธรรมดาค่ะ เพื่อที่จะทำให้หน้าดูเรียวเล็กลงขึ้นไปอีกเนี่ย วอมก็จะใช้แป้ง contour เพื่อที่จะ contour บริเวณข้างล่างที่วอมปัดบลัชไว้นะคะ สำหรับลุคนี้วอมอยากจะให้ผิวดู glow เล็กน้อยค่ะ วอมก็เลยจะใช้ไฮไลท์เนื้อครีมเพื่อที่จะไฮไลท์บริเวณตรงโหนกแก้มแล้วก็สันจมูกค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายเราก็จะมาทาลิปสีนูดกันนะคะ และพอทาลิปสีนูดเสร็จลุคนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
วิดีโอนี้วอมได้ทำร่วมกับพี่เทย่าค่ะ จาก Channel Taya Sunaz ค่ะ พี่เขาทำลุคของพี่ใบเตยค่ะ ก็ถ้าใครอยากลองลุคของพี่ใบเตยดู เดี๋ยววอมจะลิงก์วิดีโอของพี่เขาไว้ใน description box นะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบ howto ลุคนี้กันนะคะ และถ้าใครอยากดู howto ลุคอื่นๆอีกเนี่ย ก็อย่าลืมกด subscribe วอมด้านล่างนะคะ หรือว่าถ้าใครอยาก request ลุคอะไรมา เดี๋ยววอมจะลิงก์ Facebook Page แล้วก็รายละเอียดต่างๆที่เกี่ยวกับวิดีโอนี้ไว้ใน description box เหมือนกันนะคะ ก็ไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ